สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูทุเรียนที่ ได้เสียบไว้นะครับ นี่นะครับ ทุเรียนข้างหน้านี่นะครับ ทุเรียนต้นนี้เป็นทุเรียนต้นใหญ่ เปลี่ยนสายพันธุ์โดยวิธีการเสียบข้างนะครับ ก็คือเอายอดมาเสียบนะฮะ ตอนนี้ติดแล้วนะครับ นี่นะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ ประมาณเท่าขาคนได้เลยนะครับ นี่ต้นนี้นะครับ เดี๋ยวจะบอกเทคนิคนะครับ การเสียบทุเรียนต้นใหญ่ต้องทำยังไงนะครับ เสียบทุเรียนต้นใหญ่เราต้องตัด ต้นเขาออกนะครับ แล้วก็เหลือกิ่งไว้ เป็นบางส่วนนะครับ นี่นะครับ นี่ข้างบนเห็นไหมครับ ข้างบนตัดไปแล้ว ก่อนเสียบนะครับ เหลือกิ่งไว้ทำไมนะครับ เอาไว้ดูดอาหารนะครับ ถ้าเราไม่เหลือเลยนี่โอกาส ต้นจะตายได้นะครับ แล้วก็มาเสียบตำแหน่งนี้นะฮะ นี่นะครับ อันนี้เทคนิคของเขาก็คือ เปิดส่วนบนออกก่อนนะครับ อันนี้ส่วนข้างๆกันนะครับ แต่ถ้าเป็นผมผมจะกรีดเปิด ตรงตายอดนะครับ แต่ติดแล้วนะครับ หน้านี้หน้าหนาวยอดเขาก็จะเดินช้าหน่อยนะฮะ นี่นะครับ นี่เสียบตรงนี้2ยอดนะครับ ยอดยังเขียวอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ ในกรณีที่เราไม่ตัดต้นทิ้งนะครับ หมายถึงว่าไม่ตัดต้นออกเป็นบางส่วนนะครับ ทุเรียนนั้นจะติดยากนะครับ ถ้าเรามาเสียบอย่างนี้นะครับ จะติดยากมาก เพราะว่า น้ำเลี้ยงเขาก็จะไปเลี้ยงส่วนที่เรายังไม่ได้ตัดนะครับ หมายถึงว่าเลี้ยงต้นเลี้ยงกิ่งเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นนะครับ มันก็จะทำให้ตรงที่เราเสียบนั้นติดยากมากนะครับ โอกาสติดน้อยมากนะครับ ถ้าไม่ตัดออก เพราะฉะนั้นนะครับ เทคนิคในการเสียบทุเรียนต้นใหญ่ ต้องตัดต้นออกแล้วก็เหลือกิ่งไว้เพื่อดูดอาหารเป็นบางส่วนนะครับ สักกิ่งสองกิ่งนะครับ ก็เป็นเทคนิคดีๆที่นำมาบอกกันนะครับ ต้นนี้เขาก็เหลือกิ่งไว้3กิ่งนะฮะ ถ้ายอดนี้ เดินยอดเป็นยอดแก่สัก1ชุดหรือ2ชุดเขาก็ จะเอากิ่งพวกนี้ออกนะครับ โอเคนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ